เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆราคาเบาๆนะครับผมคัดรถดีๆมาให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันนะครับ คลิปนี้เป็น Honda Civic ตาโตนะครับเกียร์Auto คันนี้ภาษี 65 นะครับน้ำมันล้วน เป็นรถเจ้าของใช้เองนะผมเจ้าของขับไปทำงานทุกวันนะครับ ขายในราคา 52,900 บาทนะครับผม พิกัดดูรถคันนี้อยู่ระยองนะครับ เป็นเครื่องหัวฉีดนะครับผม 1,500 ซีซีใช้งานได้ปกติไม่เคยแก๊สนะครับ สตาร์ทติดง่ายขับทางไกลได้สบายๆเลยครับ วิทยุใช้ได้นะครับผมระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบนะครับ แอร์หนาว พวงมาลัย power ประตูเซ็นทรัลล็อกนะครับผม กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บานเลยนะครับ เกียร์ดีเบรกดีช่วงล่างใช้ได้นะครับ ก็สมตามราคานะครับผมคุ้มค่าคุ้มราคา เลี้ยวซ้ายสุดขวาสุดไม่ดังนะครับ ภายในสวยสะอาดห้องเครื่องก็สวยเลยนะครับ ล้อแม็กเลนโซ่ขอบ 15 ผม ความร้อนไม่มีปัญหานะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลอื่นๆก็ลองมาเช็คดูได้เลยนะครับ แต่ตัวรถเอาไปก็ใช้งานได้เลยนะครับ ราคาถูกกว่าท้องตลาดนะครับผม เล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับ ขายเงินสดเท่านั้นนะครับผม ขายตามสภาพนี้ทั้งคันเลยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสายตรงถึงเจ้าของได้เลยครับผม เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเคยครับ ถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปนะครับ เบอร์โทรรายละเอียดจะเด้งขึ้นมานะครับ ภายในก็ยังสวยๆเลยนะครับคันนี้ นี่ครับผมเกียร์Auto หน้าต่างไฟฟ้านะครับ ภายในสวยสะอาดเลยครับผม ดูกันเรื่อยๆรอบๆคันนะครับ ห้องเครื่องนะครับ เล่มเอกสารคู่มือมีครบๆนะครับผม ถ้าสนใจก็ติดต่อเจ้าของได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
หากคุณชื่นชอบเรื่องราวความบันเทิง สาระความรู้ เรื่องแปลก เรื่องหลอนรอบโลก อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดติดตามช่องใหม่ของเราด้วยนะครับ ลิงก์ของช่องอยู่ใต้คลิปเช่นกัน แล้วคุณจะไม่พลาดเรื่องราวเด็ดๆที่มีมานำเสนอทุกวัน